ความพิเศษของสกทาคามี ในอีกแง่มุมหนึ่ง นะเขามีความพิเศษต่างจากโสดาบันอย่างไร สังโยชน์สามสิ้นเท่ากันตินนังสัญโยชนานังปริคยา สามสังโยชน์สิ้น ตินนังก็คือสามสัญโยชนานังก็คือสังโยชน์แปลว่าเครื่องร้อยลัดเครื่องผูก ปริคยาก็คือสิ้นไปเสื่อมไปหมดไป ตินนังสัญโยชนานังปริคยา แต่ สกทาคามีนั้นราคะโทสะโมหะเบาบางลง ในความเบาบางลงเนี่ย ถูกจัดกลุ่มอยู่ในกลุ่มของผู้ที่ ทำลายสังโยชน์ห้า สังโยชน์สามกลุ่มหนึ่งละ สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำกลุ่มหนึ่ง แล้วก็สังโยชน์ห้าเบื้องสูงอีกกลุ่มหนึ่ง สกทาคามีไปถูกจัดอยู่ในผู้ที่ทำลายสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสามารถพูดได้สองแบบคือแบบว่าพูดในกลุ่มสังโยชน์สาม ว่าเป็นผู้ที่สามสังโยชน์สิ้นแล้วก็ราคะโทสะโมหะเบาบางลงกับพูดแบบที่สองคือสังโยชน์เบื้องต่ำห้าเนี่ยทำลายไม่หมดพูดได้สองแบบสังโยชน์ต่ำทำลายไม่หมดอีกพวกหนึ่งคือสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำทำลายหมดสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำทำลายหมดเนี่ยก็คือ อกนิฏฐา สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำทำลายไม่หมดทำลายได้บางส่วนคือสกทาคามีไม่ชี้ลงมาที่โสดาบันเท่ากับโสดาบันเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเพื่อที่จะทำลายในส่วนของกามราคะกับพยาบาทพอสกทาคามีเนี่ยทำราคะโทสะโมหะให้เบาบางลง สังโยชน์ข้อที่4กับข้อที่5เนี่ยก็เริ่มถูกทำลายพอเริ่มถูกทำลายปุ๊บเนี่ยเข้ามาแตะข้อที่4ข้อที่5เป็นกลุ่ม5เบื้องต่ำเลยก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม5เบื้องต่ำดังนั้นในพระสูตรบุคคล4จำพวกที่มีปรากฏอยู่ในโลกเป็นการนำเอาสังโยชน์5เบื้องต่ำเนี่ยมาเป็นเกณฑ์วัดคือพระองค์จะใช้คำว่าโอรัมภาคิยานิสัญโยชนานิอัปปหินานิ โอรัมภาคิยานิก็คือเบื้องต่ำโอรัมภาคิยานิเนี่ยอันนี้คือเบื้องต่ำสัญโยชนานิก็คือเครื่องผูกนั่นเองคือสังโยชน์เครื่องผูกผูกสัตว์ให้ติดอยู่ในภพปหินานิเนี่ยก็คือทำลายสิ้นแต่ถ้าอัปปหินานิก็คือทำลายยังไม่สิ้นทำลายยังไม่สิ้นถ้าพูดถึงก้อนเบื้องสามถ้าสามข้อแรกเนี่ยเขาทำลายสิ้นแต่ถ้าพูดห้าสกทาคามียังถือว่าทำลายไม่สิ้นบุคคลสี่จำพวกนี้ใช้ สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำเป็นตัวจัดกลุ่ม สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำเป็นอันที่หนึ่งแล้วก็ แตกสังโยชน์เบื้องสูงแตกสังโยชน์เบื้องสูงเป็นสองอัน สองอันนี้ก็จริงๆคือสังโยชน์เบื้องสูง สังโยชน์เบื้องสูงถูกแตกออกเป็นอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ กับภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ปกติสังโยชน์เบื้องสูงจะถูกแบ่งเป็นห้าตามนัยยะปกติที่เราทราบคือรูปราคะ อรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชารูปราคะความกำหนัดในรูปอรูปราคะความกำหนัดใน อรูปมานะ ความถือว่าตัวตนอุทธัจจะความฟุ้งซ่านอวิชชาความไม่รู้อย่างที่เราทราบได้บอกไปแล้วว่าอย่างอุทธัจจะเนี่ยคือฟุ้งในส่วน เป็นสังโยชน์เบื้องสูงแล้วไม่ได้ฟุ้งมากามภพแล้วเพราะพวกนี้ห้าเบื้องต่ำเกลี้ยงไปแล้วความฟุ้งนี้จัดอยู่แค่นี้ตัวรูปราคะนี่ก็คือผู้ที่ทำสมาธิ ฌาน 1 2 3 4ได้ซึ่งถูกเรียกว่า รูปสัญญาสมาธิที่เรียกว่ารูปสัญญารูปสัญญาแบ่งเป็น4คือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอันนี้ชื่อของสมาธิในระดับเบื้องต้นรวมทั้ง4ก้อนเนี่ย เรียกด้วยคำคำเดียวว่ารูปสัญญารูปสัญญาสมาธิอาศัยรูปเนี่ยสัญญาในรูปเนี่ยทำให้เกิดความตั้งมั่นขึ้น4ระดับ แล้วถ้าเรามีความพอใจกำหนัดพอใจในรูปสัญญาเนี่ยจึงถูกเรียกว่ารูปราคะพอใจตรงนี้เป็นความกำหนัดพอใจในระดับของสมาธิในระดับของเนกขัมมะซึ่งตัวเนี้ยหลีกออกจากกามละหลีกออกจากก้อนกามละ อกุศลธรรมทั้งหลายละอรูปราคะพวกนี้วางรูปสัญญาได้เข้าถึงอรูปราคะและมีความกำหนัดพอใจยินดีเพลิดเพลินในสมาธิระดับอรูปจึงเรียกว่าเป็นอรูปราคะนี่เป็นสังโยชน์เบื้องสูงข้อที่6ข้อที่7ข้อที่8ก็คือมานะถ้าเปรียบเหมือนเมล็ดพืชหรือสะเก็ดไฟ ต้องเปรียบเหมือนสะเก็ดไฟที่ ปลิวมาตกกระทบพื้นปุ๊บดับพอกระทบพบมีตัวตนปั๊บเนี่ยก็คือ มานะเกิดขึ้นละผืนนาเกิดขึ้น มานะ